ข้าวต้มในชามกระเบื้องสีขาว ถูกมองด้วยสายตาที่เหม่อลอย ดูเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างให้คิดถึง มือที่จับด้ามช้อนคนไปมา ดึงเวลาเอื่อยเฉยและยืดเยื้อ ประวิงเวลาไปเรื่อยๆ ไทสงที่คอยหันมาเป็นระยะ มองบุตรสาวด้วยความพิจารณา เขาวางมือจากเหรียญพระองค์เล็กๆ ที่เพิ่งได้มาใหม่จากศูนย์พระเครื่อง เดินเข้ามาเอ่ยถามบุตรสาวด้วยความเป็นห่วง เอาไข่เค็มเพิ่มไหมลูก ปากก็ถาม มือก็ลูบที่หัวเบาๆ หวังให้คลายความกังวลใจอะไรบางอย่างด้วยการคาดเดา เดี๋ยวเตี่ยเอามาให้เอาไหม พอแล้วค่ะเตี่ย แค่หมูฝอยหนูก็คงจะกินไม่หมดหรอก รีบกินยายหนู นี่ก็จะบ่ายโมงแล้ว จะได้กินยา โอ้เอ้อยู่นั่นแหละ เวลาไม่สบายทีไรเป็นแบบนี้ทุกที เหมยลี่ทำบ่น แต่ก็แฝงด้วยความเป็นห่วง ตั้งแต่บุตรสาวได้รับวัคซีนมา2 เข็ม ร่างกายที่แข็งแรง ไม่เคยป่วยไข้ ก็กลายเป็นคนอ่อนแอ ป่วยง่าย ทำเอาบิดาและมารดา ต้องคอยประคบประหงมเหมือนเด็ก ซินยังไม่หิวเลยค่ะแม่ ถึงเวลาก็ต้องทาน ฟื้นๆเอาหน่อยสิลูก หนูไม่เหมือนเดิมแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ แล้ววันนี้เตี่ยจะไปไหนคะนั่น แต่งตัวซะลืมอายุเลยนะ แทนใจเปลี่ยนเรื่องสนทนา อมยิ้มเหล่ตามองบิดาที่ดูหล่อเหลาเอาการ เตี่ยจะไปช่วยงานทำบุญ100 วันอาแปะท้ายซอยหน่อยนะ คงไปไม่นานหรอก ขากลับเดี๋ยวเตี่ยจะแวะตลาดสด หนูอยากได้อะไรไหมล่ะ แล้วตั้งใจว่าจะแวะไปดูบ้านเช่าหน่อย ไม่รู้ตอนที่เขาย้ายออกทุกอย่างยังเรียบร้อยดีไหม ไม่ต้องแวะไปหรอกค่ะเตี่ย หนูเพิ่งไปดูมา พรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาอยู่ใหม่แล้ว เออดีว่ะ มีคนมาอยู่เร็วแท้ ค่าเช่านะเท่าเดิมหรือว่าขึ้นล่ะ หนูว่าเตี่ยรีบไปเถอะ ป่านเนี้ยอาแปะคงชะเง้อคอรอ แล้วไปตลาดก็ซื้อลูกตาลลอยแก้วของคุณยายมาฝากหนูด้วยนะคะ แทนใจเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่น เมื่อบิดาเอ่ยถามเรื่องค่าเช่า เธอพอจะเข้าใจ ถึงเตี่ยจะรู้ว่าค่าเช่าไม่เท่าเดิม ก็คงไม่ได้ต่อว่าอะไร แต่คงจะถามหาเหตุผล และเหตุผลของการช่วยเลี้ยงแมวนั้น มันคงฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ในที่สุด ข้าวต้มในชามก็ถูกทานจนหมด เพราะด้วยสายตาของมารดา ที่มองแกบังคับมาตลอดในขณะที่ทำงานบ้าน เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น เหมยลี่ละความสนใจจากบุตรสาว เดินไปชะโงกดูที่หน้าต่าง ยายหนู มีคนมาหาหรือเปล่า ใครกันคะแม่ เธอเอ่ยถามมารดา พลางเดินเข้าไปช่วยหอบตะกร้าผ้าอย่างรู้งาน เอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเย็นๆแม่จะรีดให้ แม่เหมยของซินน่ารักที่สุดเลย รีดกระโปรงให้ด้วยนะคะ วันจันทร์มีประชุม พูดพลางสวมกอดมารดาทางด้านหลัง ซุกใบหน้ากับไหล่นุ่มๆอย่างอ้อยอิง มัวแต่อ้อนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวหนูใบหยกก็รอนาน อ้าว หยกมาเหรอคะ ลูกหนูไม่ได้นัดเขาหรือ นัดค่ะแม่ หนูนัดเขาเอง เธอรับเอาด้วยความเต็มใจ ประตูเปิดออกพร้อมใบหน้ายิ้มรอรับ ใบหยกยิ้มบางๆเดินตามแทนใจเข้ามาในบริเวณบ้าน โดยไม่ต้องเอ่ยเชิญ เจ้าของบ้านผายมือให้แขก ก่อนจะนั่งลงตรงโซฟาอีกตัว ใบหยกนั่งลงบนโซฟาด้วยความประหม่าจนดูเกร็ง ไหนเธอบอกว่าวันเสาร์ไม่ว่างไง แทนใจแสดงความเป็นกันเองเพื่อลดความเกร็ง พอดีอาจารย์ให้ไปช่วยงานที่มหาลัยนิดหน่อย เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีจัง จบออกมาแล้วก็ยังกลับไปช่วยงาน มีน้ำใจนะเธอเนี่ย ไม่ได้มีน้ำใจอะไรหรอกค่ะ อาจารย์เขาก็ให้ค่าเสียเวลานิดหน่อย เพราะยังไงเสียก็ต้องจ้างช่างคนอื่นมาทำอยู่แล้ว คงอยากให้เรามีรายได้มากกว่า โธ่ ฉันก็นึกว่าใจงามทำฟรีเสียอีก แล้วคุณบอกว่ามีงานให้ทำงานอะไรคะ ตอนนี้งานนั้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปรับเจ้าสำลีกับเจ้าสีนินกันดีกว่า แต่คุณไม่สบายนะ จะไปไหวไหมคะ ใครบอกเธอว่าฉันป่วย ไม่มีใครบอกค่ะ เห็นปากคุณซีดๆน่ะ อย่ามาทำเป็นอวดรู้หน่อยเลย ฉันสบายดี แล้วก็สบายดีมากด้วย รอฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันขึ้นไปเอากระเป๋า มือไวรีบคว้าข้อมือคนที่กำลังลุกจากโซฟาทันที แทนใจหันมามองมือที่คว้า ใบหยกรีบปล่อยมือจากข้อมือสวย ขอโทษค่ะ เราแค่จะบอกว่า ว่าอะไร แทนใจถามขึ้นเมื่ออีกฝ่ายเงียบไป คุณอยู่พักผ่อนเถอะ เราไปเองดีกว่า บอกที่อยู่และสถานที่นั้นมาค่ะ ทำไมล่ะ ไม่อยากให้ฉันไปด้วยงั้น เปล่า เราแค่สงสารคุณ จะมาสงสารฉันเรื่อง ช่างมันเถอะค่ะ เป็นอันว่าเราไปเองนะ ไม่ได้ เขาไม่ให้แมวเธอมาหรอก มันเป็นกฎของร้าน จะให้แมวใครมาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง ดังนั้นฉันต้องไปด้วย เธออย่ามาเรื่องมาก รอแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันมา แทนใจรีบเดินขึ้นบันไดด้วยการก้าวเท้าข้ามขั้นบันไดเพื่อย่นระยะเวลา เดินสวนกับมารดาพร้อมทำสีหน้าระรื่นใส่ จะรีบไปไหนล่ะยายหนู เดี๋ยวก็ตกบันไดหรอก เหมยลี่ตำหนิพลางอมยิ้มก่อนจะส่ายหัวเล็กน้อย1 ชั่วโมงต่อมา จอดรถตรงนั้นก็ได้ค่ะ ตรงข้างๆถังขยะนั่นแหละ ทำไมบ้านเช่าแถวนี้ดูเก่าๆน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ แทนใจกวาดสายตามองไปยังตึกแถวรอบๆบริเวณ ก่อนจะค่อยๆหาที่จอดรถ และตึกที่ใบหยกชี้ให้ดู ว่ามันเป็นที่พักของมารดา ก็ดูจะเก่าแก่เสียเหลือเกิน แสดงให้เห็นว่าถูกสร้างมานาน และไม่ได้รับการปรับปรุงแต่อย่างใด จนดูทรุดโทรมและเก่ามาก ความไม่เป็นระเบียบของที่พักอาศัย มันดูรกหูรกตา และดูเหมือนขาดความสะอาด แทนใจเองไม่คุ้นชินกับสถานที่แบบนี้ อาจเพราะเธอเกิดมาจากครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่าง เลยทำให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ทั้งทางด้านวัตถุ และความเป็นอยู่ มันสร้างความแปลกตาแปลกใจ และความอยากรู้ให้แทนใจพอสมควร คุณรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้านกเอง ไม่รู้ว่าเจ้านกมันจะอยู่ไหม อ้าว ถ้าไม่อยู่แล้วใครจะดูล่ะ แม่ค่ะ แม่อยู่ตลอด แม่เธอเหรอ งั้นฉันขึ้นไปด้วยคนนะ ไปกราบสวัสดีแม่เธอด้วย แทนใจรีบปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยออก หยิบกระเป๋ามาสะพาย อ้าว มองอะไรล่ะ ไปกันได้แล้ว เธอหันไปทำท่าเอ็ดใส่คนที่นั่งมองเธอด้วยความรู้สึกบางอย่าง ใบหยกหิ้วตะกร้าแมวเหมียวลงจากรถด้วยความรู้สึกอึดอัดในใจ เธอไม่อยากให้แทนใจขึ้นไปบนห้องเลย ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ไม่อำนวย มันทั้งแคบ ทั้งดูอุดอู้ ทั้งร้อน ดูลำบากสำหรับคนที่เคยอยู่ในที่สบายบ้านหลังใหญ่โต ในห้องของแม่เธอนั้น แม้แต่เก้าอี้ก็ไม่มีให้นั่ง ใบหยกทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะปฏิเสธแบบไหนดี เธอก็เดินนำสิ ยืนงงอะไร คือข้างบนห้องนะมันไม่มีแอร์นะคะ คุณรอในรถดีกว่าไหม เราขึ้นไปไม่นานหรอก หรือไม่คุณก็กลับเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรานั่งวินไปก็สะดวกดีเหมือนกัน เยินเยอะอยู่นั่นแหละ ไปได้แล้ว นี่เป็นคำสั่งของผู้บริหารเข้าใจไหม น้ำเสียงดูจริงจัง ทำเอาใบหยกทำตามด้วยความจำยอม ประตูถูกแง้มออก หลังจากที่เคาะไปแค่ครั้งเดียว ใบหน้าหญิงวัยกลางคนบ่งบอกว่าเธอกำลังตื่นนอน เจ้านกอยู่ไหมคะแม่ น้องไม่อยู่ บอกไปช่วยใครก็ไม่รู้ย้ายห้อง ประเดี๋ยวคงจะกลับแหละ มารดาพูดพลางเดินเข้าไปล้างหน้าในห้องน้ำ เธอไม่คิดจะเชิญฉันเข้าห้องจริงๆหรอ ใจดำจริงนี่ เธอเดินเข้ามาชิด พลางพนมมือสวัสดีมารดาของใบหยกด้วยกริยาอ่อนหวาน ใบหน้าแต้มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ จนคนมองยิ้มรับอย่างเต็มใจ สวัสดีค่ะคุณป้า แทนใจพนมมือไหว้อย่างนอบน้อม หนูรู้แล้วล่ะว่าทำไมใบหยกถึงหน้าตาดี เพราะมีคุณแม่ที่สวยแบบนี้นี่เอง จินเป็นเพื่อนที่ทำงานของใบหยกค่ะ ไหว้พระเถอะหนู คุณป้าไม่สบายหรือเปล่าคะ ดูหน้าเหมือนเพลียๆ เธอเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เพราะสังเกตจากใบหน้าที่ไม่ค่อยสดชื่นนัก ก็เมื่อคืนนี้เก็บของแพ็คของจนดึก กว่าจะได้นอนก็เกือบเช้า ก็เลยง่วงๆน่ะ แล้วนี่คุณป้าเก็บของเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ หนูจะได้ให้คนงานเอารถมาขน ระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ทุกอย่างก็วางเข้าที่เข้าทาง ผู้เป็นมารดาดูจะมีความสุขกับการที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และมีเสียงหัวเราะ สลับกับการพูดคุยเป็นระยะ หยก ค่ะแม่ เพื่อนลูกช่างเป็นคนใจดีจริงๆ ลูกต้องดีกับเธอให้มากๆนะ บ้านเช่าที่ไหนจะมีของเพียบพร้อมแบบนี้น่ะ ตั้งแต่เกิดมา แม่ก็เพิ่งเคยเจอนี่ มีอุปกรณ์ไฟฟ้าติดตั้งให้จนครบ เขาไม่เก็บเงินย้อนหลังเราแน่นะลูก ไม่มั้งคะแม่ มันไม่มีในสัญญาที่เราต้องจ่าย แล้วลูกทำสัญญากี่ปีล่ะ ปีเดียวค่ะแม่ แม่ให้หยกไปนอนด้วยไหมคะ ไม่ต้องหรอกลูก ก็มี3ห้องพอดีคนละห้อง ลูกจะได้มีเวลาส่วนตัว ดูเจ้านกมันสิ ขนของเข้าห้องนอนตัวเองตั้งนานละ ไม่เห็นมันจะออกมาสักที ปล่อยน้องเถอะ น้องคงดีใจนะ ที่ได้ห้องนอนในฝัน ลูกก็ตามใจน้องเกินไป ชุดผ้าปูที่นอนนั่นน่ะ ราคาเป็นพันก็ซื้อ แม่คะ มันเป็นของที่ต้องซื้อ น้องมีความสุขก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ ตามใจกันเข้าไป มารดาบ่นพลางเก็บเสื้อผ้าบุตรสาวใส่ตู้อย่างเป็นระเบียบ ให้แม่ช่วยอะไรอีกไหม ไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่ไปพักผ่อนเถอะ แม่ลูกหันไปมองที่ประตูพร้อมกัน เมื่อมีบุคคลที่สามโผล่เข้ามาแค่ท่อนบน เจ๊เจ๊ ตอนนอนผมเปิดแอร์ได้ไหม อย่าเปิดนะมันเปลืองไฟ มารดาชิงพูดขึ้นก่อน เปิดได้ เปิดเลย หาชนกแสดงอาการดีใจก่อนจะปิดประตูเบาๆ หยกลูกอย่าตามใจน้องสิ แม่คะ อันไหนที่มันทำให้เรามีความสุข ก็ทำเถอะ เราก็พอมีเงินมีรายได้ หยกก็มีเงินเดือนแล้ว หยกดูแลแม่กับน้องได้นะ จ้ะ ลูกรัก แววตาที่อ่อนโยนของบุตรสาวทำเอามารดาน้ำตาคลอด้วยความเปี่ยมสุข แสงไฟสีนวลตาจากห้องของหัสชนกดับลง หลังจากใบหยกมองน้องชายที่เผลอหลับอยู่บนเตียง เธอเดินไปดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุม จับรีโมทมาปรับอุณหภูมิห้องอยู่ที่ 25 องศา พร้อมตั้งเวลาปิดทำการในเวลา 4:45 น.เดินกลับห้องของตัวเอง ด้วยความสุขที่คละคลุ้งอยู่ในบ้านหลังใหม่ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบกับพื้นตามหลังมาติดๆ ไงจ๊ะ เมื่อคืนหลับสบายไหม ใบหยกหันกลับมาหาเสียงที่คุ้นหู หลับสบายตลอดทั้งคืนค่ะ แล้วต้องการอะไรอีกไหม คุณหมายถึง ใบหยกพูดพลางทำคิ้วยุ่งด้วยความไม่เข้าใจ ก็ที่บ้านเช่านะขาดอะไรไหม ต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่า เราว่ามันมีเกินความต้องการด้วยซ้ำ คุณต้องการอะไร เราชักจะกลัวคุณแล้วสิ ต้องการบ้าอะไรล่ะ ฉันแค่อยากอำนวยความสะดวก ตอบแทนที่เธอช่วยเลี้ยงแมวให้ต่างหากล่ะ แค่แมว2ตัวเนี่ยนะ คุณทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ เรวิเห็นสองสาวยืนคุยกันระหว่างทางเดินขึ้นแผนก เธอเดินเข้าไปทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีค่ะคุณซินดี้ สวัสดีค่ะคุณหยก ใบหยกหันมายิ้มเต็มใบหน้า วิ วันนี้มาเช้าจัง ขนาดวิมาเช้า ยังช้ากว่าคุณซินดี้อีก ขอตัวก่อนนะคะ ใบหยกปลีกตัวออกมา เพราะดูเหมือนตัวเธอจะเป็นส่วนเกิน แทนใจมองตามเหมือนคาใจที่ยังสนทนากันไม่จบ เรวิมองตามสายตาของคนที่เธอรัก ใบหยกที่กำลังเดินเข้าลิฟต์พร้อมพนักงานชายฝ่ายซ่อมบำรุง มันบ่งบอกว่าแทนใจยังไม่ละความสนใจจากคู่สนทนาเดิม เธอจึงเอ่ยถามด้วยความคลุมเครือในใจ เมื่อสักครู่คุณคุยอะไรกันเหรอคะ ดูคุณซินดี้เหมือนยังมีอะไรข้องใจในตัวคุณหยกอยู่ ไม่มีอะไรหรอกวิ คุยเรื่องงานน่ะ ซินไปทำงานก่อนนะ งานเก่าที่ค้างจากเย็นวันศุกร์ยังเต็มโต๊ะอยู่เลย ความรู้สึกห่างเหินจากคำพูด เหมือนแทนใจไม่ค่อยสนใจในตัวเธอ สายตาที่เคยแวววาวในทุกครั้งก็เปลี่ยนไป วาจาหวานหู ก็เหมือนจะหล่นหายและเลือนลาง และยิ่งตอกย้ำไปกว่านั้น คือแทนใจ สาวเท้าก้าวตามนามินเด็กฝึกงานใหม่อย่างรีบเร่ง คุณมิ้น คุณมิ้นคะ คะคุณซินดี้ คือเอกสารที่ซินบอกนะขอไม่เกินเที่ยงได้ไหมคะ ได้ค่ะคุณซินดี้ มิ้นจะเร่งให้ก่อน10 โมงนะคะ ดีมากค่ะ งั้นไปทำงานเถอะ คุณซินดี้คะ มื้อกลางวันเนี่ยขอเชิญที่ร้านขิงข่านะคะ มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ พอดีเป็นวันเกิดมิ้นน่ะ ก็ชวนพี่ๆไปทานข้าวกันหลายๆคนสนุกดี สุขสันต์วันเกิดนะ งั้นเที่ยงๆเจอกันค่ะ หลังจากส่งมอบรอยยิ้ม ก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงาน ทิ้งให้เรวิที่ยืนมองอยู่ไม่ห่าง ด้วยสายตาหมองและหม่นเศร้า เช้าที่ท้องฟ้าสดใส กลายเป็นอึมครึมในทันที เมื่อเวลาหมุนตามเข็มนาฬิกาจนเที่ยงนิดๆ ร้านอาหารที่อยู่หน้าปากซอยคลังข้าวบริษัท ก็ดูจะคึกคัก ด้วยบรรดาสาวๆ 5-6 คน ที่กำลังร่าเริงกับการทานอาหาร และการสนทนาต้าอวยกับบอสสาว ที่กำลังเล่าเรื่องตลก ในขณะที่เธอไปศึกษายังต่างแดน เจ้าของงานมองช่อกุหลาบช่อใหญ่ สลับกับใบหน้าคนให้ด้วยความอิ่มเอิบใจ ไม่คิดว่าคุณซินดี้จะมีมุมตลกแบบนี้ด้วย หัวหน้างานฝ่ายผลิตเอ่ยขึ้น เอ๊ะ นั่นเด็กใหม่แผนกซ่อมบำรุงนี่ ออกไปไหนนั่นแดดก็ร้อน ไม่กลัวดำหรือไงเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่ นามินและแทนใจหันไปมองตาม ภาพหญิงสาวหุ่นดี สวมหมวกกันน็อกสีดำ กำลังขับรถผ่านไปด้วยความเร็ว คุณหยกเขาคงรีบน่ะ ปกติมินก็เห็นเขาใส่ทุกครั้งนะ แหมรู้ไปทั่วเลยนะยายมิน หญิงสาวข้างๆทำแซวด้วยความลืมตัว เธอรีบยกแก้วน้ำขึ้นดื่มกลบเกลื่อน เมื่อหันไปเห็นสีหน้าของแทนใจ ที่มองตามใบหยกเช่นกัน ประตูรั้วเหล็กดัดถูกลากปิด ขณะที่บุตรสาวกำลังจูงมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอด สำลีมันดีขึ้นแล้วล่ะ แม่ตกใจทำอะไรไม่ถูก แม่ขอโทษนะ เลยทำให้ลูกต้องลำบาก แล้วทานอะไรมาหรือยัง แม่แกงส้มเพิ่งสุก ไปกินข้าวก่อนไหมลูก หยกทานมาแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวไปดูเจ้าสำลีมันหน่อย ซนจังเลยนะ ใบหยกขยี้หัวแมวเบาๆ ดีที่ไม่เป็นอะไร แม่คะเดี๋ยวหยกย้ายไปไว้ในห้องนอนหยกดีกว่าค่ะ ตัวการ์ตูนแกะสลักไม้ตัวเคือง ที่เพื่อนๆรวมเงินกันซื้อให้ในวันเกิดปีที่แล้ว ถูกอุ้มเข้าห้องนอน โดยมีแมวน้อยแสนซน2ตัวเดินตาม นี่ยังดีนะ ที่มันล้มทับแค่ขาน่ะ มันร้องเสียงหลงเลย ทีแรกแม่ก็นึกว่าขามันจะหัก เห็นมันร้องไม่หยุด ก็เลยโทรหาลูก เห็นว่าพักเที่ยงด้วยน่ะ แม่คะมันแค่ตกใจน่ะ เดี๋ยวเย็นเนี้ยหยกจะแวะซื้อทรายแมว พี่ที่ทำงานบอกว่าที่ห้างมันลดราคาน่ะ เอาเงินแม่ไปซื้อนะ อยากมีส่วนร่วม มันหลายบาทนะคะแม่ ใบหยกพูดพลางยิ้ม มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอลูก หยกแค่ล้อแม่เล่นน่ะ หยกซื้อเองก็ได้ค่ะไม่กี่บาทหรอก แม่เก็บเงินไว้เถอะ ได้ข่าวว่าอยากได้เครื่องออกกำลังกายไม่ใช่หรือไง เจ้านกเนี่ยนะ แม่ก็แค่พูด ก็อยากซื้อมาให้ลูกสองคนใช้นั่นแหละ ค่ะแม่ งั้นหยกกลับก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาเข้างาน เดี๋ยวนะลูก แม่จะฝากมะม่วงไปให้หนูซินดี้หน่อย มารดาวิ่งเข้าครัว หยิบถุงมะม่วงแก้วขมิ้นออกมายื่นให้บุตรสาว เขาจะกินเป็นเหรอคะแม่ กินเป็นไม่เป็นก็เรื่องเขา แม่เห็นว่ามันสดดี แล้วแม่เอามาจากไหนคะน่ากินจัง ป้าออยเขาให้มาน่ะ งั้นเย็นนี้แม่ทำน้ำปลาหวานรอหยกนะคะ จะกลับมากิน ได้จ้ะลูก ยังพอมีเวลาอีก7 นาทีเมื่อก้มมองเวลาในสมาร์ทโฟน เสียงเคาะประตูห้อง ก่อนที่จะมีตะกร้าหวาย ที่ในตะกร้ามีมะม่วงอยู่4 ลูก เลื่อนวางบนโต๊ะ แทนใจมองตาม แสดงสีหน้ายิ้มแทนคำพูด แม่ให้เอามาฝากคุณค่ะ ฝากขอบคุณท่านด้วยนะ น่าทานจัง เราไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ ก็มันได้เวลางานแล้วค่ะ ฉันรู้นะวันหลังอย่าขับรถเร็วรู้ไหม มันอันตราย เราไม่ได้ขับเร็วนะคุณ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แหม ไม่เร็วอะไรล่ะ ตอนเที่ยงน่ะ ฉันเห็นนะ มองตามแทบไม่ทัน อ๋อ พอดีมีธุระด่วนนะคะ เลยรีบไปหน่อย ธุระอะไรของเธอ ใบหยกขมวดคิ้วเล็กน้อยให้คนที่ตั้งคำถาม ฉันขอโทษ ที่ถามเรื่องส่วนตัว ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่ได้เป็นความลับอะไร งั้นตกลงธุระอะไร เราต้องบอกคุณใช่ไหมคะ ก็ใช่ รีบๆเล่ามาเลย จะรีบกลับไปทำงานไม่ใช่หรือไง เอาไว้ค่อยเล่านะคะ เราต้องไปแล้ว ซ่อมงานค้างไว้เดี๋ยวหัวหน้าจะบ่น ใบหยกไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินออกห้องไปก่อนได้รับอนุญาตด้วยซ้ำ แต่เธอก็เปิดประตูเดินกลับเข้ามาใหม่ เพราะกลัวอีกฝ่ายคาใจ ซึ่งเธอก็คิดถูก เธอกลับเข้ามาลืมอะไรหรือเปล่า คือที่ขับรถเร็วน่ะ เพราะรีบไปดูเจ้าสำลี เจ้าสำลีเป็นอะไร ไม่เป็นอะไรมากค่ะ แม่เขาตกใจมันซน ของหนักหล่นทับขา แล้วต้องพาไปหาหมอไหม ไม่ต้องค่ะ มันวิ่งได้ปกติแล้ว งั้นเย็นนี้ฉันแวะไปเยี่ยมไข้นะ เธอกลับไปทำงานเถอะ คุณคะ มันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆค่ะ กลับไปทำงานได้แล้ว ค่ะ สุดท้ายก็ต้องยอม ใบหยกเดินกลับแผนกด้วยความวิตกกังวล ที่เย็นนี้เธอดันมีนัด ที่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ คุณหยกรีบหรือเปล่าคะ กินหมดไวจัง นามินมองไอศครีมในถ้วยที่เหลือไม่ถึงครึ่งก้อน ค่ะ พอดีหยกต้องแวะซื้อของก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ ไม่มีเรื่องอะไรแน่นะคะ ไม่มีค่ะ งั้นก็กลับกันเถอะ ขอบคุณนะ ที่มาทานเป็นเพื่อน วันนี้หยกขอโอกาสเลี้ยงวันเกิดคุณนะคะ หญิงสาวกำลังล้วงกระเป๋าเงิน ไม่ต้องค่ะ มิ้นจ่ายเอง วันนี้วันเกิดมีส่วนลดครึ่งราคา จ่ายไม่กี่บาทหรอกค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเล็กน้อย งั้นหยกกลับก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บายจ้า นามินมองตามใบหยกด้วยรอยยิ้ม เธอไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับใบหยก แต่เธอมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เหมือนเพื่อนที่เข้าใจและคุยได้ทุกเรื่อง คุยด้วยแล้วสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ใบหยกมองเห็นรถที่จอดอยู่ก่อนจะมองหาเจ้าของ อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก หยก เอาขนมกับน้ำส้มไปให้คุณซินดี้หน่อย มารดาเอ่ยมาจากครัว คุณเขาอยู่ไหนคะ นู่นเล่นแมวอยู่หลังบ้านนุ่น ชวนคุณเขาทานข้าวเย็นด้วยนะ แม่ก็เขาทานกับข้าวบ้านเราไม่เป็นหรอก แหม ตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเอง คุณซินดี้มานานแล้วเหรอคะ ก็นานพอที่จะรู้ว่าเธอน่ะมัวทะเลทลายไม่สนใจเจ้าสำลี พูดไปก็พลางลูบหัวแมวน้อย เนาะลูกเนาะไม่สนใจเราเลยเนาะ คือเราแวะไปทำธุระแล้วก็แวะไปซื้อทรายแมวน่ะ แทนใจทำไม่สนใจคำพูด เดินเข้ามานั่งในห้องโถง ปล่อยให้ใบหยกถือจานขนมกับแก้วน้ำส้มเดินตาม เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันทานเอง วันนี้ฉันจะอยู่บ้านเธอให้นานแสนนานเลย เพราะฉันน่ะฝากท้องไว้กับแม่ ค่ะ งั้นเราขอตัวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ตามสบายเลยจ้ะ แต่รีบหน่อยก็ดีนะ ฉันอยากมีคนคุยด้วย รอยยิ้มแสนหวานทำเอาใบหยกใจเต้นแรงโดยง่าย